อี พี หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ศาลพิพากษาว่า จำเลยนำรถจักรยานยนต์ไปซ่อม ซ่อมเสร็จนำใบแจ้งหนี้ไปเบิกค่าซ่อมจากผู้เสียหาย เมื่อได้ค่าซ่อมแล้ว ไม่ไปรับรถคืน ทั้งยังหลอกจอจานผู้รับซ่อมว่า รถเป็นของจำเลย และไม่มีเงินชำระค่าซ่อม ขอให้จอจานขายแยกชิ้นส่วน เพื่อหักชำระค่าซ่อม ถือได้ว่าเป็นการแย่งการครอบครองทรัพย์ไปจากผู้เสียหาย เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว เป็นการลักรถไปจากผู้เสียหาย โดยใช้จอจานเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามหกสองแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานอัยการจังหวัดหัวหินโจทก์ในบอใบไม้จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ไขฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด สามร้อยสามสิบสี่ สามร้อยสามสิบห้า และ นับโทษจำคุกของจำเลยในคดีนี้ต่อจากโทษจำคุกของของจำเลย ในคดีอาญาหมายเลขดำที่ สองสี่หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของศาลชั้นต้น จำเลยให้การปฏิเสธ แต่รับว่า เป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลย ในคดีที่โจทก์ขอให้นับโทษต่อ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ สิบเอ็ด วรรคแรก ประกอบมาตรา แปดสิบ การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรม ต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้างจำคุกหนึ่งปี ฐาน พยายามลักทรัพย์ที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้างจำคุกสองปี แปดเดือน ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กระทงละหนึ่งในสาม ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด ฐานลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้าง คงจำคุกแปดเดือน ฐานพยายามลักทรัพย์ที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้าง คงจำคุกหนึ่งปี แปดเดือน สี่สิบวัน รวมจำคุกหนึ่งปี สิบหกเดือน สี่สิบวัน ข้อหาอื่นนอกจากนี้ให้ยก ส่วนที่โจทก์ขอให้นับโทษจำเลยในคดีนี้ต่อจากโทษของจำเลย ในคดีอาญาหมายเลขดำที่ สองสี่หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของศาลชั้นต้นนั้น เมื่อคดีดังกล่าว ศาลยังไม่มีคำพิพากษา จึงไม่อาจนับโทษต่อได้ ให้ยกคำขอ ในส่วนนี้ จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดพิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ สิบเอ็ด วรรคแรก จำคุกหนึ่งปี เมื่อลดโทษให้หนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด แล้ว คงจำคุกแปดเดือน โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดสองปี นับแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดให้จำเลยฟัง ยกฟ้องข้อหาพยายามลักทรัพย์ที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้าง ส่วนคำขอ ที่ให้นับโทษจำเลยต่อ และนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น โจทก์ฎีกา โดยอัยการสูงสุดรับรองให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่โต้แย้งกันในชั้นฎีการรับฟังเป็นยุติว่า นางสาว วันวลีผู้เสียหาย และนายอุดรสามีผู้เสียหาย ร่วมกันประกอบกิจการ ร้านขายกระจก อลูมิเนียมและวัตถุ วัสดุก่อสร้าง ชื่อร้านดอเด็ก ส่วนจำเลยเป็นลูกจ้างของผู้เสียหาย ในตำแหน่งพนักงานทั่วไป ตามวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้อง จำเลยลักคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทของผู้เสียหาย ไป ส่วนรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นดรีม จำนวนหนึ่งคันราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งจดทะเบียนในนามของ นายอุดรและเก็บรักษาไว้ในร้านดอเด็ก ซึ่งอยู่ในความครอบครองของผู้เสียหายได้หายไป ต่อมาผู้เสียหายร้องทุกข์ ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีแก่จำเลย จากนั้น พนักงานสอบสวนยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และรถจักรยานยนต์ดังกล่าวได้จากร้านรอเรือและร้านชอช้าง เป็นของกลางตามลำดับ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พนักงานสอบสวนสอบปากคำนางจิตติมาผู้รับซ่อมรถจักรยานยนต์ของกลางจากจำเลย ต่อมาวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าพนักงานจับจำเลยได้ตามหมายจับ คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า จำเลยกระทำความผิดข้อหา พยายามลักทรัพย์ที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้างตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นหรือไม่เห็นว่า แม้โจทก์ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นเหตุการณ์ขณะจำเลย ลักรถจักรยานยนต์ของกลางที่อยู่ในความครอบครองของผู้เสียหายไป แต่โจทก์มีผู้เสียหายและนายโชคดี เป็นพยานพฤติเหตุแวดล้อมเบิกความสอดคล้องต้องกัน ตั้งแต่ผู้เสียหายตรวจสอบพบว่ารถจักรยานยนต์ของกลางสูญหายไป เมื่อสอบถามนายโชคดีทราบว่าจำเลย ขับรถจักรยานยนต์ของกลางออกไปจากร้านของผู้เสียหาย จนกระทั่งผู้เสียหายทราบ สืบทราบว่ารถจักรยานยนต์ของกลางกำลังจะถูก แยกชิ้นส่วน ที่ร้านฉอช้าง จึงไปร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่จำเลย และเมื่อเจ้าพนักงานตำรวจไปตรวจสอบที่ร้านดังกล่าวก็พบรถจักรยานยนต์ของกลาง ตามที่ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายจริง โดยไม่ปรากฏข้อพิรุธใด ทั้งในชั้นพิจารณาจำเลยยังนำสืบรับว่า จำเลย นำรถจักรยานยนต์ของกลาง ไปซ่อมที่ร้านดังกล่าวจริง เพียงแต่ บ่ายเบี่ยงในทำนองว่าจำเลย ไม่เคยแจ้งแก่นางจิตติมาให้แยกชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเท่านั้น เมื่อในวันนัด ตรวจพยานหลักฐานจำเลยและทนายจำเลยแถลงรับข้อเท็จจริงว่า นางจิตติมา เป็นเจ้าของรถเจ้าของร้านรับซ่อมรถจักรยานยนต์ของกลางจากจำเลย และให้การไว้ โจทก์จึงไม่ติดใจไม่แถลงติดใจสืบพยานโจทก์ปากดังกล่าว ตามรายงานกระบวนพิจารณาฉบับลงวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย่อมถือว่าจำเลยรับว่านางจิตติมาให้การตามบันทึกคำให้การดังกล่าว ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา แปดสิบสี่ อนุ สาม ประกอบประมวลกฎหมายยามาตรา สิบห้า ดังนั้น ข้อเท็จจริงจึงต้องรับฟังตามบันทึกคำให้การดังกล่าวว่า ในชั้นสอบสวนนางจิตติมามาให้การว่า จำเลยนำรถจักรยานยนต์ของกลาง ไปให้นางจิต ในนายจิตติมาซ่อม เมื่อซ่อมเสร็จแล้วนางจิตติมาโทรศัพท์แจ้งให้จำเลยไปรับพร้อม กับชำระค่าซ่อมแต่จำเลยแจ้งว่าไม่มีเงิน ขอให้นางจิตติมา ขายรถจักรยานยนต์ของกลางเพื่อหักเป็นค่าซ่อมโดยแจ้งว่า รถจักรยานยนต์เป็นของจำเลย เมื่อนางจิตติมา ขอสมุด คู่มือจดทะเบียนรถจักรยานยนต์จากจำเลยจำเลยกลับแจ้งว่าสูญหาย จึงให้นางจิตติมา มาขาย แบบแยกชิ้นส่วน เมื่อนางจิตติมาไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยมาก่อน จึงไม่มีเหตุให้ระแวงว่า จะแกล้งให้การปักปำจำเลยให้ต้องรับโทษและเชื่อว่าให้การ ไปตามความเป็นจริง แม้นการที่จำเลยนำรถจักรยานยนต์ของกลางไปซ่อม จะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของจำเลยตามปกติก็ตาม แต่ได้ ความตามที่จำเลยนำสืบรับว่า เมื่อรถจักรยานยนต์ซ่อมเสร็จแล้วจำเลยได้นำใบแจ้งหนี้ไปขอเบิกค่าซ่อมจากผู้เสียหาย ครั้น ได้รับเงินค่าซ่อมมาแล้วจำเลย ไม่ได้ไปรับรถจักรยานยนต์ของกลางคืน ทั้งยังหลอกนางจิตติมาว่า รถจักรยานยนต์ของกลางเป็นของจำเลยและจำเลยไม่มีเงินชำระค่าซ่อม โดยให้นางจิตติมา ขายแยกชิ้นส่วนเพื่อหักชำระค่าซ่อม ตามพฤติการดังกล่าวถือได้ว่า เป็นการแย่งการครอบครองทรัพย์ ไปจากผู้เสียหาย เพื่อแสวงหา ผลประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว การกระทำของจำเลยดังกล่าว จึงเป็นการ ลักรถจักรยานยนต์ที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้าง โดยใช้นางจิตติมาเป็นเครื่องมือ ในการกระทำความผิด เมื่อการกระทำดังกล่าวของจำเลยเป็นขั้นตอนสุดท้ายอันถือว่าเป็นการกระทำที่ใกล้ชิดต่อความผิดสำเร็จ เข้าขั้นลงมือกระทำความผิดแล้ว แต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผลเนื่องจาก เจ้าพนักงานยึดรถจักรยานยนต์ของกลางได้ โดยไม่ปรากฏว่านางจิตติมา แยกชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ของกลางตามที่ถูกหลอก จำเลยจึงมีความผิดข้อหาพยายามลักทรัพย์ ที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้าง แม้นคดีนี้โจทก์บรรยายฟ้องว่า รถจักรยานยนต์ของกลางเป็นของผู้เสียหาย แต่ข้อเท็จจริงที่พิจารณากลับได้ความว่ารถจักรยานยนต์ของกลาง เป็นของนายอุดรสามีผู้เสียหาย แต่ข้อแตกต่างดังกล่าวเป็นเพียงรายละเอียดมิใช่ข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญ ทั้งจำเลยมิได้หลงต่อสู้ ศาลฎีกาย่อมมีอำนาจลงโทษจำเลย ตามที่พิจารณาได้ความนั้นได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคสอง ประกอบมาตราสองร้อยสิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า ที่ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดพิพากษายกฟ้อง ในความผิดข้อหาดังกล่าวมานั้น ไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกา ฎีกาของโจทก์ในข้อนี้ฟังขึ้น ปัญหาที่ต้องวิจัยฎีกาของโจทก์ประการสุดท้ายมีว่า มีเหตุสมควรรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยหรือไม่เห็นว่า จำเลยเป็นลูกจ้างผู้เสียหายควรปฏิบัติต่อผู้เสียหายซึ่งเป็นนายจ้างด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แต่จำเลยกลับลักทรัพย์ของผู้เสียหาย และพยายามลักทรัพย์ที่อยู่ในความครอบครองของผู้เสียหายไปหลายรายการ เมื่อขณะเกิดเหตุจำเลยอายุห้าสิบปี ควรมีความ รู้สึกผิดชอบชั่วดีแล้วแต่จำเลยกลับกระทำความผิดโดย ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมือง เมื่อคำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้เสียหายตามพฤติการแห่งคดี จึงเป็นเรื่องร้ายแรง ที่ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยมานั้น ไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกา ฎีกาของโจทก์ในข้อนี้ฟังขึ้นเช่นกัน พิพากษาแก้เป็นว่า ให้บังคับคดีไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบ ผู้ใด ลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไปไม่ตลอด หรือกระทำไปตลอดแล้วแต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล ผู้นั้นพยายามกระทำความผิด มาตรา แปดสิบ วรรคสอง ผู้ใดพยายามกระทำความผิด ผู้นั้นต้องระวังโทษสองในสามส่วนของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้ สำหรับความผิดนั้น ประมวล กฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบห้า ผู้ใดลักทรัพย์อนุหนึ่งในเวลากลางคืน อนุสอง ในที่หรือบริเวณที่มีเหตุเพลิงไหม้ การระเบิด อุทกภัยหรือในที่หรือบริเวณที่มีอุบัติเหตุ เหตุทุกขภัยแก่รถไฟ หรือยานพาหนะอื่นที่ประชาชนโดยสาร หรือภัยพิบัติอื่นทำนองเดียวกันหรืออาศัยโอกาสที่มีเหตุเช่นว่านั้น หรืออาศัยโอกาสที่ประชาชนกำลังตื่นกลัวภยันตรายใดๆ มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุสาม โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์ หรือโดยผ่านสิ่งเช่นว่านั้นเข้าไปด้วยประการใดๆ มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุสี่ โดยเข้าทางช่องทาง ซึ่งได้ทำขึ้น โดยไม่ได้จำนงให้เป็นทางคนเข้า หรือเข้าทางช่องทางซึ่งผู้เป็นใจเปิดไว้ให้ มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ ห้า โดยแปลงตัวหรือปลอมตัวเป็นผู้อื่น มอมหน้า หรือทำด้วยประการอื่น เพื่อไม่ให้เห็นหรือจำหน้าได้ มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ หก โดยรวงว่าเป็นเจ้าพนักงาน มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ เจ็ด โดยมีอาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ แปด ในเคหสถาน สถานที่ราชการ หรือสถานที่ที่จัดไว้เพื่อให้บริการสาธารณะ ที่ตนได้เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือซ่อนตัวอยู่ในสถานที่นั้นๆ มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ เก้า ในสถานที่บูชาสาธารณะ สถานีรถไฟ ท่าอากาศยานที่จอดรถหรือเรือสาธารณะ สาธารณสถานสำหรับขนถ่ายสินค้า หรือในยวดยานสาธารณะ มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ สิบ ที่ใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ สิบเอ็ด ที่เป็นของนายจ้าง หรือที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้าง มาตรา สามร้อยสามสิบห้า อนุ สิบสอง ที่เป็นของผู้มีอาชีพกสิกรรม บรรดาที่เป็นผลิตภัณฑ์พืชพันธุ์สัตว์หรือเครื่องมืออันมีไว้สำหรับประกอบกสิกรรม หรือได้มาจากการกสิกรรมนั้น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท มาตรา สามร้อยสามสิบห้า วรรคสอง ถ้าความผิดตามวรรคแรกเป็นการกระทำที่ประกอบด้วยลักษณะดังที่บัญญัติไว้ในอนุมาตราดังกล่าวแล้วตั้งแต่ สอง อนุมาตราขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง เจ็ด ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท มาตรา สามร้อยสามสิบห้า วรรคสาม ถ้าความผิดตามวรรคแรกเป็นการกระทำต่อทรัพย์ที่เป็นโค กระบือ เครื่องกล หรือเครื่องจักรที่ผู้มีอาชีพกสิกรรมมีไว้สำหรับประกอบกสิกรรม ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง สองแสน บาท มาตรา สามร้อยสามสิบห้า วรรคสี่ ถ้าการกระทำความผิดดังกล่าวในมาตรานี้ เป็นการกระทำในความจำใจหรือความยากจนเหลือทนทาน หรือทรัพย์นั้นมีราคาเล็กน้อย ศาลจะลงโทษผู้กระทำความผิดดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ก็ได้